สวัสดีครับทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูเหรียญหล่อกันเนาะ เป็นเหรียญหล่อขนาดเล็ก กระทัดรัดนะครับ เป็นเอ่อ เหรียญหล่อ พระสมเด็จหลวงพิมพ์คะแนนหลวงปู่สวงวัดชีพระขาวหายสิงห์บุรีเนาะ องค์นี้ก็อย่างที่บอกว่าที่ผมเคยทำไลฟ์สดไปให้ทุกท่านดูกันก็คือเคย เคยเห็นนะครับเคยเห็นเป็นเนื้อทองเหลืองเนาะเป็นเนื้อทองเหลืองเนาะสำหรับพระพิมพ์นี้ของหลวงปู่สวงวัดชีพระขาวหายสิงห์บุรีนะครับ ลักษณะที่ทั่วไปก็คือ สำหรับ ประวัติคร่าวๆหลวงปู่สวงวัดชีพระขาวหายสิงห์บุรีนี้ท่านเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เนาะแล้วก็มาบวชตอนอายุ ประมาณ ยี่สิบหก ปีนะ หลวงปู่สวงนี้บวชตอนอายุ ยี่สิบหก ปีก็น่าจะประมาณ ประมาณการปีได้ว่าปี สองพันสี่ร้อย หกสิบแปด นะครับและท่านก็มามรณภาพปี สองพันห้าร้อยสิบ เนาะ สำหรับพระพิมพ์นี้ของหลวงปู่สวงรู้สึกว่า จะเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างที่หายากพอสมควรเนาะในเว็บไซต์ต่างๆที่เอ่อนำกันเอามาลงก็มีการลงน้อยมากเลยนะสำหรับ เอ่อเว็บไซต์ทั่วๆไปนะแต่ว่าถ้าเป็น Facebook นี่ต้องก็ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องเอ่อเฉพาะเจาะจงหลวงพ่อเนาะ Facebook นี่ก็ลงมีคนเล่นเป็นสายตรงหลวงปู่สวงวัดชีพระขาวหายสิงห์บุรีอยู่ อยู่หลายท่านเหมือนกัน พูดถึง Facebook นะครับ ครับผม ลักษณะที่สมควรจดจำเกี่ยวกับพระพิมพ์นี้หลวงปู่สวงวัดชีพระขาวหายสิงห์บุรีนี่อันดับแรกที่เราเราท่านท่านเคยเห็นกันทั่วไปก็คือเขาเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับพอเป็นเนื้อทองแดงเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าท่านใด ดูไม่ขาดเนี่ยก็จะเอาไปแปรสภาพเป็นลักษณะพระองค์ที่อยู่ในมือของผมเนี่ยครับ เขาเอาพระไปแปรสภาพเอาสนิมเอาสนิมใส่เอาสีสนิมใส่นะครับสีสนิมเขียวตรงนี้เนาะไอ้ที่เห็นเขียวๆตรงนี้นะไม่ไม่ไม่ใช่สนิมดั้งเดิมนะเป็นสนิมที่แต่งเติมเสริมแต่งเข้าไปนะสนิมเขียวๆพวกนี้นะ นั่นหมายความว่าคนที่เคยเห็นพระองค์นี้คนที่ได้ครอบครองพระองค์นี้มาก่อนเขาเอาไปแปรสภาพใส่สนิมเขียวใหม่เนี่ยนะ ใส่สนิมเขียวแบบนี้เนาะฉะนั้น ถ้าพูดถึงถ้าคนดูสนิมโลหะเป็นนะครับ ถ้าเกิดมาเจอแบบนี้เขาก็จะตีเก๊ทันทีเลยเนาะเพราะว่าสนิมไม่ได้สนิมธรรมชาติของเขานะครับ สนิมเขาไม่ได้สนิมธรรมชาติของเขานะครับแบบนี้เนาะ นี่ คือสนิม <laughs> สนิมเก๊เขาทำใส่เข้าไปใหม่นะครับ แต่พระ พระโดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นพระแท้นะครับแต่ว่าเป็นเนื้อที่ปกติที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่ก็คือเขาเป็นเนื้อทองแดงนะครับเขาเป็นเนื้อทองแดงส่วนที่มีหมุนมีหมุนเวียนกันอยู่ในตลาดทั่วๆไปเขาเป็นจะเป็นเนื้อทองเหลืองหรือเป็นเนื้อโลหะผสมประมาณนั้นนะเนาะเนื้อเขาจะออกสีเหลืองๆนะครับถามว่าเป็นเนื้อทองเอ่อทองผสมไหมไม่มีนะครับ เอ่อหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวหายไม่มีเนื้อทองผสมนะมีแต่เนื้อทองเหลืองนะ แต่ถ้าเกิดมาเจอองค์นี้ปุ๊บเขาเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยหลายๆท่านอาจจะตีเกก็ได้นะเพราะว่าไปติด ไปติดอยู่ เอ่ออยู่ที่ ในเว็บไซต์หรือในข้อมูลที่ได้รับมาก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผมลักษณะที่สมควรจดจำเกี่ยวกับพระพิมพ์นี้ของหลวงปู่สวงวัดชีพระขาวหายสิงห์บุรีนะครับ เอ่อ ลักษณะพระทั่วไปเป็นพระปางสมาเอ่อนั่งปางสมาธิบนฐานสามชั้นในซุ้มครอบแก้วนะครับ ขนาดเอ่อขนาดพอเหมาะพอควรนะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปสำหรับพระพิมพ์นี้เนาะ ของหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวหายนะครับลักษณะที่สมควรจดจำรอบนอกนะครับเส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มเนาะ เส้นซุ้มทางด้านขวามือเขาเนี่ยจะตรงนะครับจะตรงดิ่งขึ้นไปเลยนะแบบนี้นะเส้นซุ้มทางด้านซ้ายมือเขาเนี่ยเขาจะเฉียงนะเขาจะทำมุมเฉียงลงแบบนี้นะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้พูดถึงเส้นซุ้มนะพูดถึงองค์พระนะองค์พระเขาจะเป็นลักษณะเป็นพิมพ์เอ่อ คล้ายๆเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคล้ายๆเป็นพิมพ์เส้นด้ายที่เราเราท่านท่านรู้จักกันทั่วไปพิมพ์เส้นด้ายเป็นยังไงครับ พิมพ์เส้นด้ายก็คือมีลักษณะองค์ตัวตัวองค์พระเป็นขีดมีลักษณะแขนเป็นขีดบางๆนะครับมีลักษณะฐานเป็นขีดบางๆประมาณนี้นะเขาเรียกพิมพ์เส้นด้ายนะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับองค์นี้ก็เหมือนกันก็จะมีลักษณะเป็นลักษณะแบบนั้นก็คือคล้ายๆเป็น พิมพ์เส้นด้ายมี องค์ลำลำตัวพระเป็นเส้นเล็กๆนะครับเป็นมีลำลำแขนเส้นเล็กๆนะครับ มีหน้าเส้นเล็กๆมีหูก็ยังเป็นเส้นเล็กๆอยู่นะ อืมก็ จะเรียกเป็นพิมพ์เส้นด้ายก็ว่าได้นะแต่ว่าในวงการเขาเรียกเป็นพิมพ์คะแนนนะครับ ถ้าในวงการเรียกพิมพ์คะแนนเราก็ต้องพูดตามวงการว่าเป็นพิมพ์คะแนนแบบนี้เนาะ ครับผม ลักษณะของขอบนะครับขอบเป็นลักษณะขอบเป็นเบ้าเอ่อเป็นเอ่อเป็นแม่พิมพ์หน้าเดียวนะถึงไม่มีเป็นเบ้าประกบนะเบ้าประกบก็จะมีสองเอ่อเอ่อ มีชิ้นส่วนด้านหน้าและด้านหลังแล้วตรงกลางไม่มีคีบไม่มีคีบก็มีร่องนะถ้าเป็นเบ้าประกบนะ ก็จะประมาณนี้แต่องค์นี้นะครับองค์นี้เขาไม่มีรอยตะไบนะแต่ส่วนใหญ่ที่ ในวงการเขาเห็นกันเขาจะมีรอยตะไบรอยรอยตะไบนะ คือเขาเอาพระออกออกเอ่อหล่อเสร็จแล้วเขาก็เอามาแต่งอีกทีหนึ่งนะเขามาแต่งตะไบอีกถึง บริเวณขอบตรงนี้นะ บริเวณขอบตรงนี้นะ ก็ต้องทำให้เกิดรอยตะไบอยู่รอบๆนะแต่องค์นี้มีรอยตัดช่ออยู่ด้านใต้นะครับรอยตัดช่อนี้นะ ฉะนั้นถามว่ารอยตะไบมีไม่มีได้ไหมได้นะครับรอยตะไบไม่มีก็ได้นะครับเอ่อ ถ้าเป็นพระที่หล่อออกมาสมบูรณ์เต็มๆนะครับรอยตะไบไม่มีก็ได้นะครับ ไม่มีแบบนี้เนาะ ไม่มีรอยตะไบแบบนี้ก็ได้นะครับผมไอ้ที่รอยเห็นเป็นรอยๆนี่คือการแต่งหุ่นเทียนเฉยๆนะ การการปาดเอ่อการปาดเทียนนะออกนะ เป็นหุ่นเทียนเฉยๆนะแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับ ด้านหลังเป็นหลังเรียบเนาะสำหรับพระพิมพ์นี้ อีกจุดหนึ่งที่สมควรจดจำเกี่ยวกับพระหลวงหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวหายหลายพิมพ์หลายพิมพ์อยู่เหมือนกันนะที่จะพูดถึงนะ ลักษณะพื้นผิวเขาตรงนี้เขาจะเหมือนกับเป็นโลหะเดือดเป็นเม็ดปุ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 ดคล้ายๆ คล้ายๆเป็นผื่นอยู่ทั่วไปนะครับ เป็นอยู่ทั่วไปทั้งด้านหน้าและด้านหลัง องค์นี้ก็มีนะครับองค์นี้ก็มีเป็นแบบลักษณะนั้นเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาจะมีน้อยหน่อยเนาะเขา ก็ เขาไม่ได้มีเยอะเหมือนเนื้อทองเหลืองนะถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองเขาก็จะมีเยอะแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อทองแดงเนี่ย คาดว่า อ่า เอ่อจุดหลอมเหลวของโลหะของเนื้อทองแดงเนี่ยเขาจะมีต่ำกว่าเนื้อเนื้อทองเหลืองนะเนื้อทองเหลืองนี่น่าจะใช้จุดหลอมเหลวที่สูงสูงมากกว่าจึงทำให้ พระที่เป็นเนื้อทองแดงเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีเอ่อเอ่อพื้นผิวที่เป็นผิวเดือดเท่าไหร่เนาะผิวเดือดคล้ายๆมีเอ่อมีผื่นมีผื่นเป็นปุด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 อยู่ตามตามผิวแบบนี้ครับ เขาจะเป็นแบบนี้อยู่หลายพิมพ์นะเขาจะเป็นแบบนี้อยู่หลายพิมพ์ถามว่าไม่มีได้ไหมไม่มีก็ได้นะครับไม่มีก็มีครับ ผมเคยได้พระเอ่อพระปางลีลาของหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวหายสิงห์บุรี มาองค์หนึ่งไม่มีนะครับไม่มีก็ได้นะครับเพียงแต่ว่า ที่เราเราท่านท่านเห็นเห็นกัน ทั่วๆไปเนี่ยแล้วก็เล่นกันง่ายๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นเอ่อ เป็นแบบผิวเดือดนะครับก็เป็นแบบผิวเดือดเนาะ ที่เป็นผิวเดือดเขาจะเล่นง่ายกว่านะแต่ถ้าไปเจอไอ้ที่ผิวไม่เดือดขึ้นมาเนี่ยหลายๆท่านอาจจะตีเก๊ก็ได้นะจริงๆอ่ะ พระของลุงปู่สวงวัดชีปะขาวหายผิวไม่เดือดก็มีนะ ต้องดูดีๆเนาะต้องดูดีๆต้องดูพิมพ์เป็นสำคัญแล้วก็ดูอายุความเก่าของวัสดุเป็นสำคัญนะสำหรับการดูพระทั่วๆไปนะ คือวิธีการดูเป็นระดับพื้นฐานนะครับระดับพื้นฐานการดูพระทั่วๆไปคือคือการดูพิมพ์นะครับแล้วก็ดูธรรมชาติความเก่านะครับ พิมพ์ต้องถูกต้องนะไม่ได้หมายความว่า ถ้าเกิดไม่มีเอ่อเอ่อผิวผิวเดือดเนื้อเดือดเอ่อผิวเดือดขึ้นมาเนี่ยก็จะตีเก๋ไม่ได้นะครับถ้าไปไปเจอเนื้อเนื้ออื่น อย่างเนื้อทองแดงที่อยู่ในมือของผมเนี่ย เขาผิวเขาไม่เดือดนะครับผิวเขาไม่เดือดก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปตีเกเนาะดังนั้นธรรมชาติความเก่าต้องถึงยุคถึงสมัยด้วยนะ ครับผมขออนุญาตย้ำเนาะขออนุญาตย้ำวิธีการดูและวิธีการจดจำเกี่ยวกับพระสมเด็จพิมพ์คะแนนหลวงปู่สวงวัดชีพระขาวหายสิงห์บุรีเนี่ยก็คืออันดับแรกนะดูที่บริเวณเส้นซุ้มนะครับบริเวณเส้นซุ้มนะ เส้นซุ้มเนี่ยทางด้านขวามือเขาเนี่ยจะตรงขึ้นไปนะขนานกับขอบเลยเนาะเส้นซุ้มตรงด้านขวามือทางด้านขวามือเนี่ยเขาจะตรงขึ้นไปขนานกับขอบนะแต่เส้นซุ้มทางด้านซ้ายมือขององค์พระเนี่ยเขาจะทำทะแยงกับขอบนิดหนึ่งนะครับบริเวณไป ประมาณนี้นะ ส่วนองค์พระน่ะองค์พระเขาจะก็มีเขาจะมีขนาด เป็นขนาด เอ่อทำองค์พระเป็นขนาดองค์เล็กๆนะแขนเล็กๆองค์เล็กๆนะครับฐานก็ฐานเล็กๆนะครับก็ถ้าเป็น สมัยก่อนเขาเรียกพิมพ์เส้นด้ายก็ได้นะแต่ว่า ในวงการเขาเรียกว่าพิมพ์คะแนนก็ต้องเรียกพิมพ์คะแนนตามวงการนะแต่ถ้าเกิด ยังไม่มีชื่อมาก่อนผมก็อาจจะตั้งชื่อให้ว่าบอกพิมพ์เส้นด้ายก็ได้นะเพราะว่าเขามีแขนเล็กๆแขนทั้งสองข้างทิ้งดิ่งลงมานะครับแขนทั้งสองข้างทิ้งดิ่งลงมานะสำหรับพิมพ์นี้ของหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวหายแล้วก็องค์พระมีลักษณะเฉียงนิดนึงนะครับองค์พระมีลักษณะเฉียงนิดนึงแต่ว่า ประเด็นก็คือของผมก็ไม่ได้สายตรงหลวงหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวหายนะ คือพระพิมพ์นี้ของหลวงปู่สวงมีกี่บล็อกกันแน่ผมก็ไม่ไม่รู้นะเข้าไปเข้าไปเปิดดูในเว็บไซต์ต่างๆก็รู้สึกว่าเขาจะมีความที่ไม่เหมือนกันอยู่เหมือนกันนะสำหรับพระพิมพ์นี้ของหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวหายนะครับ ดูเหมือนว่าน่าจะมีอีกมีพิมพ์อื่นด้วยนะต้องดูดีๆนะครับต้องดูดีๆอ่ะเขาอาจจะมีตั้งแต่ สองพิมพ์ตั้งแต่สองพิมพ์ขึ้นไปก็ได้นะครับสำหรับ แม่พิมพ์ พระชุดนี้ของหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวหายนะครับ ด้านข้างนี่เป็นข้างแบบ เขาไม่ได้ตะไบนะครับเป็นข้างแบบเอ่อเป็นแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับเขาไม่ได้ตะไบเนาะ หลายๆองค์เขาจะเป็นเป็นมีตะไบนะถ้าจะมีตะไบก็จะดูนะง่ายขึ้นนะแต่องค์ไหนที่ไม่มีตะไบนี่บางทีก็ หลายๆท่านอาจจะไม่ดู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 เอ่ออายุวัสดุไม่เก่งก็อาจจะตีเกก็ได้นะ ถามว่ารอยตะไบไม่มีก็ได้นะรอยตะไบเนี่ยไม่มีก็ได้นะไม่จำเป็นต้องมีเสมอไปนะสำหรับพระองค์ที่หล่อออกมาสมบูรณ์สมบูรณ์ตั้งแต่แรกนะก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปตะไบก็ได้นะครับผมพระองค์นี้ก็เป็นตัวอย่างอีกองค์หนึ่งก็ ก็คือเขามีรอยตัดช่ออยู่บริเวณใต้ฐานเท่านั้นนะนอกนั้นเขาไม่มีรอยตะไบไม่มีรอยตะไบเลยเนาะ รอยตะไบรอบนี้ไม่มีเลยเนาะ ครับผมด้านหลังพระรุ่นนี้เป็นแบบหลังเรียบนะหลังหลังถึงจะเป็นหลังเรียบก็จริงแต่เนื้อเขาก็เดือดเหมือนกันนะ แต่เดือดนี้มีลักษณะการเดือดน้อยๆนะครับน้อยๆไม่เหมือนเนื้อทองเหลืองนะเนื้อทองเหลืองก็จะเดือดเยอะแต่องค์นี้เออแต่องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงเนื้อเขาจะเดือดน้อยมากกว่านะสำหรับ พระสมเด็จพิมพ์คะแนนหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวหายสิงห์บุรีนะครับองค์นี้ เช่ามาเสร็จปุ๊บแถเขาแถมไอ้ตรงคาบคาบเก๊มาด้วยนะองค์พระแท้แต่คาบเก๊นะพวกเอาไปทำใส่ทีหลังนะก็ ถามว่าล้างออกได้ไหมก็ล้างออกได้นะครับแต่โดยส่วนตัวผมขี้เกียจล้างนะแบบนี้นะแต่แต่ถ้าล้างออกได้ก็จะดีดีกว่านะเพราะว่าไอ้ของที่แปลกปลอมพวกนี้ผมไม่อยากจะเอาเก็บไว้อยู่เหมือนกันนะแต่ต้องไปหาวิธีล้างยังไงไม่ให้ เนื้อพระเสียผิวพระเสียออกไปนะแบบนี้นะ สีเขียวๆแบบนี้นะเป็นสนิมเก๊นะครับสีเขียวๆแบบนี้นะ สนิมแท้ดั้งเดิมเขามีอยู่ไม่เยอะนะครับมีอยู่นิดเดียวแค่นั้นเองนะแต่ว่าสนิมเก๊นี่มีเต็มเลย <laughs> มีเต็มเลยนะแบบนี้นะ นี่คือสนิมเก๊นะ เอ่อถ้าท่านใดดูสนิมไม่เป็นนี่ก็อาจจะอาจจะดูไม่ออกนะแต่ส่วนผมเนี่ย โดนพระเก๊มาเยอะครับก็เลยดูดูพอได้สำหรับ <laughs> สนิมแท้สนิมเก๊นะครับ อย่างไรก็ตามการจะเล่นพระเช่าหาพระเนี่ยต้องดูต้องดูจากองค์จริงเนาะ ถึงถึงการศึกษาพระเนี่ยก็ต้องดูจากองค์จริงเหมือนกันนะครับฉะนั้น ต้องอาศัยดูองค์จริงเป็นสำคัญนะครับฉะนั้นดูในตำราก็ช่วยได้ดูดูในเว็บไซต์ต่างๆดูในสื่อต่างๆก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ จริงๆแล้ว สู้ดูองค์จริงไม่ได้นะครับถ้าถ้าเกิดท่านใดต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระพระบูชานะครับ ดูจากองค์จริงดีที่สุดในการศึกษาร่ำเรียนพระเครื่องนะครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ